ไมค์ไร้สาย Maono AU-WM820 เขาสามารถมอนิเตอร์เสียงแบบ real time ได้ค่ะ เขามีองศาการรับเสียงแบบ Omnidirectional ค่ะ ใช้งานได้ทั้งกับกล้องมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์เลยค่ะ ปรับเสียงได้ถึง 6 ระดับกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วตัวนี้นะคะเขาก็มีแบตเตอรี่มาให้ในตัวถึง 350 มิลลิแอมเลยค่ะ ชาร์จเพียง 2 ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 4-5 ชั่วโมงเลยค่ะ รีบรีวิววันนี้นะคะทุกคนนี่เลยนัทก็อยู่กับไมค์ไร้สาย Maono AU-WM820 นะคะทุกคนเนทก็ต้องขอบอกคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเขามีองศาการรับเสียงแบบ Omnidirectional ค่ะ หรือว่าการรับเสียงได้รอบทิศทางนั่นเอง แล้วเขาเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ทั้งกับกล้องมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์เลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องกันเลยค่ะทุกคนว่าเขาเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะคะ มาค่ะ เปิดกล่องก็จะมีไมค์นะคะ เป็นตัวรับกับตัวส่งนะคะ อย่างนี้ กระเป๋าใส่อุปกรณ์เล็กๆ มาให้แบบนี้นะคะเวลาเราจะพกไปไหน แล้วก็มีคู่มือ นี่มีสายชาร์จมาให้ 2 อันเลยนะคะ เอาไว้สำหรับชาร์จได้ทั้งตัวส่งแล้วก็ตัวรับพร้อม ๆ กันเลยค่ะ แล้วก็มีขนแมวมาให้ 2 อันแบบนี้นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นสาย TRRS ค่ะนี่ 2 ขีดไป 2 ขีดแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้กับกล้องนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็มีสาย TRRS แบบ 2 ขีดไป 3 ขีดนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้งานกับโทรศัพท์มือถือค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะมีลาวาเลียมาให้ด้วยทุกคน แล้วก็จะสามารถเอาไว้ต่อกับตัวส่งนะคะ แล้วก็ร้อยสายขึ้นมาได้ มาดูที่ตัวรับกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะเจอกับช่อง output ค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ต่อกับสายอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เอาไว้รับเสียงเข้ามาค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเจอกับช่องเสียบหูฟังตรงนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าไมค์ตัวนี้นะคะเขาสามารถมอนิเตอร์เสียงแบบ real time ได้ค่ะ ซึ่งการมอนิเตอร์เสียงแบบ real time เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆเลยทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยได้ยินเสียงเราตอนที่พูดใช่ไหมคะทำให้เรารู้ว่าเสียงเราเนี่ยขาดหายไปตอนไหนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นไมค์ wireless เนี่ยเวลาออกไปใช้งานข้างนอกอ่ะคลื่นสัญญาณก็จะเข้ามารบกวนได้เยอะนะคะ ก็จะทำให้เสียงเนี่ยอาจจะขาดหายไปบางช่วง การที่มอนิเตอร์เสียงแบบ real time ได้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าเสียงเราเนี่ยขาดหายไปช่วงไหนนะคะ ก็จะสามารถพูดใหม่ได้ทันทีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไมค์ที่ไม่สามารถมอนิเตอร์เสียงแบบ real time ได้นะคะ เราก็ต้องไปลุ้นเอาตอนที่เช็ค footage อีกทีนึงนะคะ ว่าเสียงเราเนี่ยขาดหายไปตอนไหนหรือเปล่า แล้วถ้าขาดหายไปตอนที่เป็นช่วงที่สำคัญเนี่ยเราก็อาจจะเสียคอนเทนต์นั้นไปอย่างน่าเสียดายเลยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านล่างของตัวรับสัญญาณค่ะ ก็จะเจอกับช่องชาร์จแบตเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะชาร์จแบตด้วยสายชาร์จ Type C นะคะ ซึ่งก็มีมาให้ในกล่องแล้วทุกคน มาดูที่ด้านข้างนะคะ เราก็จะเจอกับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงไมค์ค่ะทุกคน ซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับเสียงได้ถึง 6 ระดับกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน แต่ตัวนี้เนี่ยแค่ใช้ระดับแรกนะคะ ก็เสียงดังมากๆแล้วค่ะทุกคน ก่อนใช้งานนะคะแนทก็ขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเช็ค gain เสียงที่กล้องก่อนเลยค่ะ เพราะว่าไมค์ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราปิดเครื่องเนี่ยเขาก็จะ reset ระบบใหม่หมดเลยค่ะ เวลาที่เราเอามาเสียบนะคะ ไมค์เนี่ยเขาก็จะกลับไปเป็นค่าเริ่มต้น ซึ่งเขาเนี่ยเริ่มต้นมาที่ระดับที่ 3 นะคะ เสียงก็จะดังเกินไปค่ะทุกคน ยังไงเนี่ยก่อนใช้ไมค์ก็อย่าลืมเช็ค gain เสียงก่อนนะคะ ถัดไปนะคะเรามาดูที่ตัวส่งสัญญาณกันเลยค่ะ ตัวส่งสัญญาณของไมค์ตัวนี้นะคะเขามีช่องเป็นไมค์ built-in มาให้แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถใช้งานโดยการที่เอาเสียบกับปกเสื้อได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องต่อกับลาวาเลียนะคะ แต่ว่าใครเนี่ยถ้าต้องการความสวยงามนะคะแล้วก็อยากจะซ่อนไมค์ใช่ไหม เขาก็มีช่องสำหรับต่อลาวาเลียมาให้ด้วย ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างของเขาก็จะเอาไว้ชาร์จแบตนั่นเองกับสายชาร์จ Type C นะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเจอกับปุ่มเปิดปิดค่ะ ส่วนปุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เชื่อมอุปกรณ์นั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวรับตัวส่งของไมค์ Maono AU-WM820 ค่ะ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีไฟ LED แสดงสถานะมาให้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นไฟแสดงสถานะการใช้งานนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็มีแบตเตอรี่มาให้ในตัวถึง 350 มิลลิแอมป์เลยค่ะ ชาร์จเพียง 2 ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 4-5 ชั่วโมงเลยค่ะ เขามีตัวขนแมวมาให้นะคะ นี่เราเอาไว้ติดกับตัวส่งสัญญาณได้แบบนี้เลยค่ะ ติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยลดเสียงลมได้ระดับหนึ่งนะคะทำให้ไมค์ของเราเนี่ยใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งไมค์ตัวนี้นะคะ ถ้าเทียบกับไมค์รุ่นอื่น ๆ ที่ราคาเท่ากันเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องอุปกรณ์นะคะ เขาให้มาครบกว่ามากๆค่ะ เพราะว่าไมค์ตัวอื่นนะคะเขาก็ยังไม่มีลาวาเลียมาให้แบบไมค์ตัวนี้ แล้วก็ปกติเนี่ยก็จะให้สายชาร์จมาอันเดียวด้วยค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะเขาให้สายชาร์จมาถึง 2 อันเลยค่ะทุกคน แถมถ้าเทียบกับไมค์ที่มีลักษณะเดียวกันแล้วนะคะเขาก็ยังมีน้ำหนักที่เบากว่าเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ไมค์ตัวนี้กันเลยค่ะ และนี่นะคะเนทก็จะมาทดสอบระหว่างการใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์ค่ะ ทุกคนจะได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ว่าใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์แล้วเนี่ยเสียงเราจะแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเนทก็ติดไมค์ Maono AU WM820 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองถอดไมค์ดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
แล้วเน็ตก็ถอดไมค์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นเสียงที่ได้จากการที่เราไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ เสียงก็จะได้อย่างนี้เลย แล้วก็จะค่อนข้างแตกต่างกับการใช้ไมค์นะคะ เดี๋ยวเราก็ลองกลับไปใช้ไมค์กันเลยค่ะ
แล้วนี่นะคะก็เป็นเสียงที่ได้จากการที่เน็ตเนี่ยกลับมาติดไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็คงจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ แล้วก็คงจะตระหนักได้ว่าเราควรใช้ไมค์หรือไม่ต้องใช้ไมค์ค่ะ เน็ตก็กำลังจะมา test ระยะสัญญาณของไมค์ Maono นะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาการันตีมาค่ะว่าสามารถรับสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง 50 เมตรเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะรับสัญญาณได้สูงสุดถึง 50 เมตรหรือเปล่าไปค่ะ นี่เราก็จะใช้เครื่องวัดระยะทางตัวนี้นะคะ ช่วยนะทุกคนนี่ค่อยๆ ถอยมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ 2 เมตรแล้ว 3 4 5 เมตรแล้วทุกคนเนี่ยค่ะ เสียงก็ยังไม่ขาดเลยทุกคน5 เมตร 9 9 เมตร 10 เมตรแล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บถอยไปเรื่อยๆ ก็ใช้โทรศัพท์อะวัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระยะที่ 25 เมตรแล้วค่ะทุกคนนะคะถอยไปเรื่อยๆ 30 เมตรแล้วนะคะ ทุกคน เสียงก็ยังอยู่ดีถอยมาเรื่อยๆ ใกล้จะ 40 เมตรแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ 40 เมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเข้าใกล้ 50 เมตรแล้วทุกคน เสียงยังอยู่ดี ตามที่บริษัทเขาการันตีมาหรือเปล่า 50 เมตรแล้วนะคะทุกคน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในระยะ 50 เมตรนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเสียงที่ได้จากการใช้ไมค์ Maono เลยนะคะ ก็ 50 เมตรตามที่บริษัทการันตีมาแน่นอนค่ะ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาลองเล่นสินค้าใหม่ได้ก่อนใครที่หน้าร้าน Aiman Shop เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ